พี่ได้อ่าน article นี้มาจากเว็บไซต์อาจารย์เมย์ .wordpress.com ซึ่งอาจารย์เมย์เนี่ยเขาได้แชร์ trick ดีๆ มากเลยสำหรับบัญญัติ 6 ประการแก้อาการพูดเร็ว อย่างแรกก็คือการยอมรับปัญหาว่าเราเนี่ยเป็นคนพูดเร็วแล้วก็เราต้องเตือนตัวเองเสมอว่า ห้ามพูดเร็วนะ เราต้องฝึกนะ เราต้องบังคับตัวเองนะคะ อย่างที่สอง เรื่องของลมหายใจ จัดการกับลมหายใจ เวลาเรายิ่งพูดยิ่งเร็วเนี่ย มันจะทำให้การหายใจเราเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย สั้นๆ แล้วก็หายใจแบบเวลาเราพูดเร็วเราก็ไม่ต้องเหมือนพี่พูดเร็วอยู่ตอนเนี้ยพี่ไม่ทันได้หายใจเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลด การพูดเร็วโดยการ ไปออกกำลังกาย เพราะเวลาไปออกกำลังกายเนี่ยน้องๆจะได้หายใจเข้าหายใจออกช้าๆ เวลาน้องๆวิ่งน้องๆจะช่วยฝึกลมหายใจ สิ่งนี้จะช่วยได้เช่นกันนะคะ ลองไปฝึกออกกำลังกายดูเวลาเราหายใจช้าๆ เวลาเราพูด มันก็จะช้าลงค่ะเด็กๆ 3. อ้าปากออกให้ชัดทุกเสียง เวลาน้องๆเห็นไหมคะ เวลาพี่สื่อสารกับน้องๆเนี่ยพี่อ้าปากแบบเต็มแม็กซ์มาก แต่ถ้าเราพูดช้าๆอย่างเงี้ยมันเหมือนกับพูดแค่เนี้ยเราไม่ทันได้หายใจ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ายกตัวอย่างเช่นพี่พูดพี่ลอง เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ลองแนะนำตัวเองดูนะ อย่างเช่น สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ Kotchapornwatakee ค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง อันนี้คือปากจะแบบนี่เปิดแค่น้อยมาก แต่ว่าถ้าน้องอยากจะให้คนสื่อสารกับเราเข้าใจ วิธีการพูดก็คืออ้าปากให้กว้างขึ้นนะคะ ข้อที่ 4 จับเวลาในสิ่งที่น้องๆพูดแล้วคูณ 2 คือว่าพูดเวลาเป็นธรรมชาติเนี่ยได้เท่าไหร่ ให้น้องๆคูณ 2 แล้วก็กำหนดเป็นเป้าหมายในการพูดนะคะ ข้อที่ 5 engage ก็คือให้ผู้ฟังมีส่วนร่วม เวลาปกติเวลาพี่ไปบรรยายคนเป็นร้อยเนี่ย พี่ก็จะมองหน้าคนนู้นทีมองนี้มองหน้าคนนี้ที เพื่อที่จะเช็คอาการผู้ฟังว่าเขามีส่วนร่วมกับเราไหมหรือเขายิ้มให้เราไหมท่าทางของเขาเป็นอย่างไร ไอ้นั้นมันจะเหมือนกับว่าเราส่องกระจกตัวเองอยู่กับการที่คนอื่น react แบบไหนเนาะก็คือสามารถสื่อสารกันได้ทาง body language นะคะ ข้อที่ 5 focus ก็คือมีสติอย่าลืมตัวเป็นอันขาดว่าเรากำลังพูดให้กับคนที่ฟังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถหาเพื่อนๆที่เราไว้ใจจริงๆ ช่วยเตือนก็ได้เวลาเราพูดแบบ ถ้าเราพูดเร็วไปให้เพื่อนแบบบอกว่าเฮ้ยเธอพูดช้าๆหน่อย ให้พูดช้าๆหน่อยอย่าพูดเร็วก็คือเราสามารถมองไปที่เพื่อนเราได้ในการเป็นตัวช่วย ซึ่งอันนี้ก็เป็น 6 ข้อที่พี่เอามาฝากกันนะคะ ลองใช้ดูการพูดเร็วเนี่ยมันต้อง control ตัวเองมากๆ มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ เจอกัน article หน้านะคะ